เรื่องก่อนเวลาแห่งการเจริญรนวงกรรมฐานเนื่องในนรกที่เรียกกันว่าอุสุทนนรกสําหรับอุสุทนนรกในวันนี้ก็จะขอนำนรกขุมที่ห้าที่มีชื่อเรียกว่าอายโยคุอายโยคุหานรกคำว่าอายโยคุหานรก เป็นนรกที่มีบาปกรรมเนื่องจากการได้รายหรือว่าการได้รายแล้วบอกว่าจะนำมาบำเพ็ญกุศลแต่ถ้าว่าการได้รายได้ผลมาแล้วไม่นำมาปฏิบัติตามนั้นนำมาไปใช้ในประโยชน์ส่วนอื่นตั้งกล่าวว่าบุคคลผู้นั้นถ้าตายไปแล้วหลังจากที่ไปประสบพบนรกขุมใหญ่ จะเป็นขุมเททไทก็ตา,ตามตามกำลังของกรรมแล้วก็ผ่านจากนรกขุมใหญ่มาตกนรกบริวารอีกสี่ขุมเมื่อหลังจากตกนรกบริวารสี่ขุมได้สวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสแล้วก็มาตกในยมโลกิยานรกที่เรียกว่าอายโอายคุยะอโยคละนรกเขาโปรดฟังให้ดี อายคุระนรกละตนนี้เขาใช้ลอวิลาาเนื้อความตามรรำบาลีต่างกล่าวไว้ว่ายม,มาโลวกยนรกขุมที่ห้ามีชื่อว่าโยคุระนรกนรกขุมนี้ที่เต็มไปด้วยก้อนเหล็กแดงเกลื่อนกลาดไปหมดไม่ว่าจะมองไปในทางไหน ก็มีแต่ก้อนเหล็กแดงคำว่าเหล็กแดงในที่นี้ไม่เก็บหมายความว่าก้อนเหล็กสีแดงเป็นก้อนเหล็กที่มีไฟเผาจนสุกลุกโชนแล้วก็มีสีแดงเพราะว่าเหล็กสุกมีความร้อนมากบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นล้วนแล้วแต่มีความหิวความกระหายทั้งสิน้นเป็น,นั้นว่าสภาพของคนริไร แต่ทั้งนี้ก็ต้องหมายถึงว่าเรี่ยไรยเนื่องในการทุจริตไม่ได้หมายความว่าท่านที่เรี่รไรมาแล้วเอามาทํากิจตามที่แจ้งให้เขาทราบท่านกล่าวทั้งว่าสัตว์ในรกผู้นี้มีความรู้สึกหิวกระหายเรืยหิวเป็นปกติหิวมากขันไม่เห็นก้อนเหล็กแดงก็ดีใจคิดว่าเ,เนื้อปิ้ง นี่เพราะอาศัยบาปกรรมที่เข้าไปบังใจ <c oughs> นีใจทิดว่าเมื่เนื้อติ้งตั้งตั้งใจอยกินท่านบอกว่าพระอากุกศลบันดาลให้สัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นเห็นก้อนเหล็กที่เผาเย็นแดงโชนมีสภาพเป็นอาหารโอชะจึงได้พาก,กันวิ่งเข้าไปยื้อย่งเพื่อ,อยะกินพอกลืนเข้าไปในปาก จับมาที่แรกมันก็ไม่ร้อนเห็นว่าสภาพเป็นเนื้อเป็นเนื้อปิ้งหรือเ,เนื้อเผาเคลื่อนเข้าไปในปากแล้วก็รู้สึกว่ามีความร้อนเกิดขึ้นแล้วมันก็ไม่ร้อนน้อยมันร้อนมากร้อนเยอะทั้งทนไม่ไหวกคลืงนเข้าไปคายไม่ออก แม้ท่านบอกว่าเมื่อเข้าถึงปากปากก็ไม่เมื่อเข้าไปถึงคอคอก็ไม่เข้าไปถึงพุงพุงก็ไม่พอเข้าถึงพุงพุงไม่ก็ร่างกายก็แตกกระจายกระจายเรี่ยไรออกมาหมายควาว่าร่างกายพังแต่ถ้าว่าความรู้สึกของสัตว์ทั้งหลายที่เสวยทุกเวทนาอยู่นั่นไม่มีการตาย รวมความว่าสัตว์ในนรกนี่จะถือว,ว่าไม่มีความรู้สึกในทุกขเวทนาคือตายไม่มีเ <c oughs> มื่อร่างกายแตกกระจายออกไปแล้วก็กลับก็ไปตัวขึ้นมาใหม่ลุกขึ้นใหม่มีความหิวใหม่สภาพเดิมพระกุศลกรรมบังไว้ไม่มีความรู้สึกว่าเหล็กทั้งหลายเป็นเหล็กมีความหิวเข้ามาเผาร่างกายและจิตใจอีก วิ่งเข้าไปหาก้อนเนื้อคือเหล็กที่เผาจแดงโชนแล้วก็กลืนจิงเข้าไปตามนั้นท่านบอกว่าสเสวยทุกขเวทนาอย่างนี้อยู่ตลอดกาลจนกว่าจะพ้นกฎของกรรมกฎของกรรมในขุมนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงตรัสว่ามีอายุเท่าไหร่นี่แปนว่าการได้ไร นี่ที่เรียอะไรมาแล้วไม่ได้ทำตามผลนั้นกลับนำไปใช้เป็นส่วนตัวก็จะต้องไปตกนรกขุมใหญ่ก่อนแล้วพันบริณรกบริวารสี่ขุมโดยเฉพาะกรรมอย่างนี้มาตกนรกขุมนี้ตามพระบาลีท่านกล่าวต่อไปว่าการที่เขาทั้งหลายเป็นสัตว์นรกต้องมาตกนรกขุมนี้ ก็เพราะว่าในชาติก่อนเขาทั้งหลายเหล่านั้นมีเจตนาหนาแน่นปริความโลภแสดงตนว่าเป็นคนใจบุญใจกุศลเที่ยวเป่าร้องเรียรายเอาทรัพย์ของชาวบ,บ้านเข้ามาแล้วก็บอกว่าจะทำบุญทำกุศลจะสร้างในสิ่งในสาธารณประโยชน์ หมายความว่าการกระทําลงไปนั้นไม่ใช่ทำไปกิจส่วนตัวทางนี้ก็ไมไ่หมายความว่าท่านนหลายที่จะโกนจุกลูกแต่งงานลูกบวชนาคลูกได้แท้จริงแล้วก็แจกกาแจากดีกาอันนั้นหมายถึงว่าเป็นการบอกบุญมาร่วมบุญต้องกุศลกันยังไม่จัดขึ้นในการเรื่อยในประเภทนี้ สำหรับ,บการนี่อะไรในประเภทนี้หมายความว่าทําในส่วนที่เป็นสาธารณกุศลเพื่อบอกกับประชาชนบอกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มันนี่จะไปสร้างวัดบ้างสร้างถนนบ้างสร้างโรงเรียนบ้างขุดบอ่อน้าเป็นสาธารณะบ้างอะไรเป็นต้นจัดว่าเป็นประโยชน์ส่วนสาธารณแต่ถ้าจัดเป็นประเภทนี้ก็ปรากฏว่ามีสภาพบาปเหมือนของสง บาปเหมือนกับคดโกงของสงฆ์อย่างนี้ต้องตกอเวจีมหานรกก่อนแล้วหลังจากนั้นจึงจะตกนรกบริวารและจริงจะมาตกนรกที่เรียกว่าอายุคุระนรกขุมนี้ตามระบาลีที่กล่าวต่อไปว่าขั้นได้รับทรัพย์มาแล้วคือบอกเขาบอกว่าจะไปสร้างในส่วนที่เป็นกุศลสาธารณประโยชน์ กันได้รับทรัพย์มาแล้วก็ยักยอกใช้สอยตามความสะดวกตามความสบายของตนไม่บำเพ็ญกุศลทั้งหมดหรือว่าแบ่งไว้บ้างเป็นส่วนตัวการกุศลทำบ้างแต่ว่าทำไม่หมดทำไมอย่างนั้นอ้างว่าบางทีก็ไม่ท่านบอกว่าบางทีก็ไม่ทำเลยเป็นการหลอกลวงคนอื่นได้เล่กล นึกว่าตนเป็นคนฉลาดจึงต้องพลาดท่าเสียทีมาตกมารกขุมนี้กินก้อนเหล็กที่เผาจนแดงโชนแล้วก็มีความร้อนบริไฟให้ความคิดว่าเหล็กทั้งหลายเหล่านั้นเป็นโภชนอาหารเดิมน่ายความหิวเผาผรานให้เขามีความรู้สึกอย่างนั้นนี่ก็ขอบรรดาเพื่อนพิสุทธิ์สมันเณน และบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสำหรับปิสุ์สมณีน,นที่ผมเคยบอกว่าอย่าไปไดิรายญาติโยมเลยเพราะว่าแต่ว่าเราปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบท่านเห็นท่านก็สงเคราะห์ท่านก็มีความไม่ตาแต่ว่าเราทำไม่ดีไม่ชอบท่านปล่อยให้เราอดก็สนแสดงว่าเรามันเลวเกินไป จรนันขอท่านทังหลายสำหรับเป็นพระเป็นเลนมีความสําคัญมากต่อไปถ้าเมืเอิญท่านทังหลายยังไม่สึกไม่หาก็จะต้องมีกิจในการสร้างวัดสร้างวาทำงานในส่วนสธนาธารณประโยชน์เรื่องว่าท่านลาสิกขาบทไปแล้วบางทีคนเขาทั้งหลายก็เห็นว่าท่านเป็นคนตั้งเคยตั้งอยู่ในศีลในธรรม เมื่อบวชก็มาแล้วก็จะมาเจริญสมถกรรมาฐานมิปสนากรรมาฐานหรือว่าศึกษาพระปริยัติธรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาส,สัมพุทธเจา้าเขาอาจจะไว้วางใจพวกท่านเมื่อไว้วางใจท่านแล้วก็มอบหมายจะตัวใจและภาระสิ่งของมาถวายเป็นของสงและของส่วนกลาง แล้วขอท่านหลายจงตั้งใจไว้ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่ของเราเราเป็นผู้นำในการบำเพ็ญกุศลเท่านั้นสำหรับผู้นำในการบำเพ็ญกุศลท่านเรียกว่าวิยาวะจะัจกรแลวิยาวัจหมัยเป็นผู้กระทำกิจของสงฆ์หรือขวนขวายในกิจการงานของสงฆ์แต่ความจริงการทำอย่างนี้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเงินไม่มีทองมีแต่ปัญญาที่จะบอกชาวบ้านหรือว่ามีแต่แรงงานแรงงานที่แนะนำให้เขาปฏิบัติในความดีความจริงผลในการที่เป็นวิยาวิทยกรนี้มีผลมากในมีมารลว,วัตถุตั้งกล่าวว่าเมีอน,นิสงส์ต่ำกว่าการบทเนนที่มีศีลบริสุทธิ์เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ยัดว่าเป็นอาน,นิสงส์แรงมีอาน,นิสงส์มากแต่หากว่าบอกเขาด้วยแล้วก็ทำเองด้วยก็ช่วยให้มีความสุขยิ่งขึ้นเรื่องนี้มีมาในพระธรรมบทคุตการนะคุตกันิกายวันนี้กำลังเหนื่อยมาแล้วก็ลังเป็นหวัดเสด้วยถ้าฟังไม่ชันแล้วก็ขออภัยด้วย เต็งกล่าวว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสมมาสุพุทธเจ้าเคยเทศว้บอกว่าบุคคลผู้ใดบำเพ็ญกุศลได้ตนเองแต่ถ้าว่าไม่ชักชวนคนอื่นคนประเภทนี้เมื่อตายจากความเป็นมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ใหม่จะเป็นคนร่ำรวยไม่ยากจนเขินใจ <c oughs> มีทรัพย์สมบัติมากแต่ว่าขาดพวกพ้องคือขาดบริวารในสมบัติแต่บุคคลผูดด้ใดได้แต่ชักชวนบุคคลอื่นให้ทำบุญทำกุศลตนเองไม่ทําตายจากชาตินี้ไปแล้วไปเกิดใหม่เป็นคนที่มีพวกพ้องมากมีบริวารมากแต่ว่าขาดทรัพย์สมบัติ บุคคลผู้ใดบริจาคทานบริจาคทานเองด้วยแล้วก็ชักชวนบุคคลอื่นด้วยคนประเภทนี้ายตายจากความเป็นมนุษย์ต่อไปไปเกิดเป็นมนุษย์ใหม่จะมีทั้งทรัพย์สมบัติและจะมีทั้งพวกพ้องคือบริวารในสมบัติแต่ท่านผู้ใดไม่บำบริจาคทานด้วยแล้วก็ไม่ชักชวนบุคคลอื่นด้วยท่านผู้นั้น ตายไปแล้วเกิดเป็นคนใหม่จะเป็นคนยากจ,จนด้วยแล้วก็ไม่มีทรัพย์สินไม่ไม่มีพวกพ้องด้วยองค์สมเด็จพระสมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าถ้าธรรมเทศนาข้อน,นี้สมเด็จพระจินสีสงพรรณนามว่าพระพุทธกรสบทรงตรัสไว้แล้วสมเด็จไปจอมไตรบรมศาสนาก็ทรงรับรอง จากนั้นเขาบรรดาท่านบิสษุสมณนนีทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายฟังเรื่องราวของนรกและก็โปรดทราบผลของการบำเพ็ญกุศลในการบริจาคทานด้วยตนเองและกการชักชวนบุคคลอื่นให้บริจาคทานการชักชวนในที่นี้แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะรีเริ่เขาเป็น,นเพียงวงแนะนําว่าสิ่งนี้เป็นคุณเป็นประโยชน์ เมื่อเราทำก็แล้วก็จะเป็นส่วนให้ยังความสุขให้เกิดในส่วนสนาธารณประโยชน์เป็นการแนะนำกันหรือว่าจะใช้คำว่าเรียรายก็ได้เหมือนกัน, <c oughs> นเรียรายก็ได้การบอกบุญการแนะนำให้ทำบุญทงกุศลเมื่อเขาทำบุญทำกุศลมันแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ของทุกชิงก็นำมาในส่วนสนาธารณประโยชน์ ตามที่ประกาศไว้อริสงก็จะได้ตามที่กล่าวมาซึ่งมีคติตรงเงินข้ามกับท่านที่ได้ไรามาแล้วแต่ไม่ทำแล้วก็มีโทษตามธระมบาลีตามที่กล่าวมาแล้วตอนนี้ไปสำหรับโยมมโลยิยานรกไม่มีสิบขุมแต่ระขุมจำแนกบาปแต่และอย่างไม่เหมือนนรกขุมใหญ่นรกขุมใหญ่ได้หมายความรวมบาปท,ทุกอย่าง แล้วก็ตกน,นรกขุมนั้นๆตามันน่าของกรรมซึ่งมีกรรมหนักกรรมเบาไม่เสมอกันตามที่เคยอธิบายมาแล้วสำหรับนรกต่อไปเป็นขุมที่หกมีชื่อว่าปัสกะปัพตะนรกนรกขุมนี้ท่านบอกว่าเป็นโทษของข้าราชการโกนี่ท่านจำกัด สำหรับนรกคุ้มแรกถ้าไมา่จำกัดว่าจะเป็นขดาการหรือไม่ใช่ขา้าราการแต่ว่านารกคุมนี้ทึงกล่าวว่าเป็นคุมที่ทําโทษบุคคลที่เป็นขดาการแต่โกงเงินของแผ่นดิน <c oughs> ก็ได้การโกงเงินของประชาชนมีนามว่าปสัสก,กปะปัปตะนรกที่ก็บอกแล้วว่าเป็นานารกภูเขา เนื้อความตามพระบาลีมีอยู่ว่ายม,มาโลกยะนรกขุมที่หมีชื่อว่าปสัสก,กะปะพัพพตะนรกในนรกขุมนี้มีภูเขานรกใหญ่ตั้งอยู่ในสี่ทิศเป็นภูเขาที่เคลื่อนที่ได้ไม่หยุดไม่ย่อนหมายความว่าวกลิ่งไปกลิ่งมาอยู่เสมอพยายามกลิ่งบทสัตว์นรกทั้งหลาย ที่มาเกิดในที่นี้ให้เป็นกระดูกแตกละเอียดเป็นจุนวิจุนไปแต่ว่าสัตว์นรกทั้งหลายที่ตกในนรกขุมนี้จะถือว่าตายก็ไม่มีอีกเหมือนกันไม่ตาย้าว่าตายแล้วเกิดใหม่ไม่มีในนรกแต่ถ้าว่าบังเอิญท่านจะไปอ่านพบในที่ใดเข้านั่นก็หมายความว่าท่านผู้เขียนคนจะเขียนมากพลาดไปเพราะว่าบาลีไม่มี คาว่าตายในนรกคำว่าตายก็หมายถึงว่าไม่รู้สึกในทุกขเวทนาที่ท,ที่ลงโทษอันนี้ไม่มีในนรกเจงกว่าจะสิ่งกําหนดของกรรมดานบบาลีต่อกลา่าวดยว่าทรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ต้องมาทรมานทุกขเวทนาอยู่ในนรกขุมนี้ก็เพราะว่าในชาติก่อนสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นเคยเป็นนายบ้าน ถำาว่านายบ้านก็หมายถึงว่ากำนันบ้างผู้ใหญ่บ้าน,บ,านบ้างเป็นผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเป็นานอำเภอเป็นเจ้าเมืองแต่ว่าประพฤติตนเป็นคนผานรวมความว่าเป็นข้ารการที่พระราชาวไว้วงพระไทยใช้งานตามพรเนตรเพื่อกันท่านบอกว่าเกิดมีความประพฤติเป็นผานคำว่า,าพานนี้เขาแรลว่า,าง,งู กดขีดมแห็งและเสนดอนด้วยอำนายของตนในฐานะที่เป็นขา้าราชการไม่อย่างหนึ่งท้าห้ร่ระชาชนได้รับความเดือดร้อนเพราะการเบียดเบียนของตนท่านบอกว่าเช่นบังคับจะเอาทรัพย์สินเขาบ้างแกล้งจับข้อไปลงโทษเขาบ้างแล้วก็ปรับไหนหการปรับี่ตี บางทีทางกฎหมายตามกฎหมายบอกปรับน้อยปรับมากเกินไปบ้างทางกฎหมายไม่ได้บอกให้ปรับก็ปรับเสียบ้างแช่หน้าหน้าที่ในทางทุจริตไม่มีความกรุณาเมตตากรุณาแต่คนทั้งหลายตั้งกลาว่าเมื่อตายลงไปแล้วก็ต้องมาเกิดน,นรกกลุมนี้ต้องถูกภูเขาเหล็กที่ลุกจนแดงโชนด้วยกำลังของไฟเขาก็ใหญ่แล้วยังไม่พอ มันเป็นภูเขาเด็กในโลกใน็กซุกข,ขุมมันมีไฟทั้งหมดเผายนแดงโชนทำลายร่างกายให้ให้ละเอียดไปแท่งกล่าวว่าไม่ตายแต่ว่าในที่บางแห่งบอกว่าตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายนี่ไม่จริงคำว่าสัตว์นรกย่อมไม่มีการตายจะต้องได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสอันนี้ไม่มีเวลาเหมือนกันท่านบอกว่าจนกว่าจะหมด อำนาจของกรรมนี่ความจริงนี่ไปตกนรกขุมใหญ่มาแล้วนะแล้วก็ผ่านนรกบริวารีนสี่ขุมมาแล้วต่อไปเป็นนรกขุมที่เจ็ดเชื่อว่าทุษานรกโอ้นรกขุมนี้น่าดูเป็นนรกที่ประกอบด้วยการทุจริติดคดโกงขุมที่ห้าเป็นนรกที่เกี่ยวกับการเรียรายในเรื่องสาธารณประโยชน์ กลุ่มที่หกเป็นนรกที่เกี่ยวกับขร้การทุจริตหรือว่าขร้การแช่หน้าที่ในทางทุจริตเบียดเบียนทรัพย์ของชาวบ้านหรือว่าแช่มนาจกดขี่ข่มเหงสำหรับนรกขุมที่เจ็ดเป็นเรื่องของการคิดทุจริตคิดโกงคงไม่ํำกัดว่าเป็นขดีนการฟังของท่านต่อไปแต่งกล่าวว่ายมโรกยมนรกขุมที่เจ็ด มีชื่อว่ายุสานรกทุสานะขอโทษทุสานะรกสี่เกิดในนรกค,คุมนี้ก็ล้วนแต่มีความหิวก็หายก็ว่าอยากน้ำห้ทุสะนทุสานมีความหิวก็หายน้ำเป็นกำลังวิ่งวุ่นกระเสือกกระสนไปทั่วบริเวณของนรกอยากจะกินน้ำ ครั้นเมื่อปรากฏว่ามีสเห็นสระที่เต็มไปด้วยน้ำสะอาดใสท่านบอกว่าเย็นแต่ผมไม่กล้าอ่าน่ม่ยินเห็นน้ำก็จะรู้ว่าเย็นได้ยังไงเห็นน้ำใสมีความสะอาดสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นมีความกระหายก็พากันวิ่งก้าไปหาในรกกลุคค่มนั้นสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นก็ต่างคนต่างดีใจ วิ่งเข้าไปหมายจะกินน้ําให้ชื่นใจระวหวังที่จะโดดตรงไปอาบน้ําให้ชื่นใจครั้นว่ถึงริมแม่น้ามาแล้วก็กระโดดลงไปเพื่อจะอาบจะกินให้มีความสุขแต่พอได้กินได้ดื่มเข้าไปเริมน่ายของกรรมบันดาลพอน้ํานั้นตกไปถึงท้องก็กลายเป็นแกลบเป็นข้าวสาลีเป็นแกลบที่เป็นไฟลุกโชน ไม่ตัวไม่ไส้พุงไม่ตัดไตไสปอดไม่อว,วัยวะภายในเพราะวันดาสาว,าว,ว์ทั้งหลายเหล่านั้นทําให้อวัยวะภายในหลังแล้วมาทางทวารเบื้องล่างบ้างเบื้องบนบ้าง,างเจ็บปวดทุกทรายทุกขเวทนาอย่างสาหัสแต่ไม่ตายไม่ตายนะไม่ใช่ไม่เจ็บนะไม่ตายในะเจ็บอย่างสาหัสทั้งเจ็บทั้งร้อน แต่งกล่าวว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ต้องมาเสวยทุกข์โทษนในรกคุมนี้ก็เพราะว่าในชาติก่อนการเมื่อเป็นมนุษย์เขาท่างหลายเป็นคนคดเป็นคนโกงไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพ่อค้าพาณิชย์เป็นแม่ค้าที่โลบไปได้เจตนาแห่งการในหนักหนักแน่นในดวงจิตเอาของชั่วมาปนของดีเอาของแท้มาปนของเทียม แล้วก็หลอกขายผู้อื่นได้มาทรัพย์โดยได้ทรัพย์มาโดยม่ชอบเป็นต้นนี่ผมอ่านตามบาลีนะถ้าไม่อ่านตามบาลีก็กลัวจะยุ่งทั้งแต่การทําลายขันก็ต้องมาตกนรกขุมนี้จึงกว่าจะสิ้งกรรมอย่าลืมนะว่านรกขุมนี้ก่อนที่จะมาต้องไปตกนรกขุมใหญ่และนรกบริวารก่อนนี่ระยะเวลาสี่นาทีเขาไหวอีกขุมหนึ่ง นรกขุมที่แปดมีนามว่าสีตะโลสิตนรกท่านบอกว่าเป็นนรกที่ขาดเมตตาปราณีน่เวลาน,น้อยพวกขอรีบอ่านบาลีเป็นกล่าวว่ายมมโลกีนยมมาโลกียะนรกขุมที่แปดมีชื่อว่าสีตะโลสิตะนรกในนรกขุมนี้มีน้ำเยือกเย็นยิ่งกว่าความเย็นทั้งหลาย เมื่อสัตว์นรกทัางหลายตกลงไปก็ต้องตายด้วยความเย็นแต่ความจริงเพราะว่าไม่ตายต้องถูกทรมานด้วยความเย็นอย่างนนหนักโดยอำนาจของอกุศลกนกรรมก็ทําไม่กลับฟื้นขึ้นมาอีกท่านบอกว่าตายแลกก็ฟื้นนะผมบอกผมคิดว่าไม่ตายไม่เคยค้านพระบาลีแต่ว่ามีความเข้าใจอย่างนั้นเพราะว่าตามตรมธรรมดาสัตว์นรกตายไม่มี แล้วก็พากันคลายขึ้นมาข้างบนเมื่อพ้นจากความเย็นนั้นจับใจนั้นแล้วนายนินยบาลฑ์ทั้งหลายก็พากันจับสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นโยนลงไปในน้ำดังเกา่าตกลงไปก็ถูกเผาความเย็นเผาผลานมันทั้งเจ็บทั้งแสบทั้งเย็นเพราะเป็นน้ำกรดไดรับโทษทุกข์ทรมานอย่างหนักซ้ำซ้ำซากกแบบนี้จนกว่าจะสิ้นกฎของกรรม ท่านกล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายที่ต้องมาเสวยทุกขเวทนาในรกคุมนี้ก็เพราะว่าในชาติก่อนเมื่อครั้งนี้เขายังเป็นมนุษย์เป็นผู้มีจิตใจไม่บริสุทธิ์เป็นคนใจบาปหยาบช้าไม่มีเมตตากรุณาในสันดานเป็นคนใจพานรรประกอบวยอกุศนกรรมเช่นจับสัตว์เป็นเป็นโยนลงไปในบอ่อบ้าง จับสัตว์เป็นปนโยนลงไปในเหวบ้างโยนลงไปในสระน้ําบ้างได้จับมัดสัตว์ทิ้งน้ําให้จมน้ําตายบ้างทําเพื่อมนุษย์ทั้งหลายเขาบอกว่าทำเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายให้รับครับรับความทุกข์คือแกล้งแกล้งบรรดาเพื่อนมนุษย์เดกกันให้มีความทุกข์ตายเพราะการกระทําดังนี้เป็นต้นนี่ผมว่าตามาลีเลยนะ ไปนั้นว่าสัตว์นรกขุมนี้เขากล่าวโดยดย่อพระตามบาลีรู้สึกฟังขัดขัดเป็นคนที่ปลาดความปราศจากความเมตตาปราณีในบุคคลอื่นในสัตว์อื่นกลั่นแกล้งลนคนที่ก็ทําความดีให้มีทุกข์บ้างฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคือแกล้งสัตว์จับเป็นโยนในบอ่อลึกๆบ้างในเหวบ้างจับโยนลงไปในสระน้ําเช่นได้สัตว์บกนี่จับโยนในสระน้ํามันลาบาก นี่ยคคิดว่าปลาจับโยน,น,านมาในสระน้าไม่เฉ่อย่างนั้นแล้วมัดมือมัดเท้าสัตว์ต่างหลายแล้วก็โยนทิ้งไปในน้ําบ้างให้จมน้ําตายเมื่อไปเกิดในนรกขุมใหญ่ได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสผ่านน,นารกบริวารในสี่ขุมแล้วก็มาเกิดในนรกขุมนี้นี่เป็นอันว่านารกทุกขุมบรรดาท่านทั้งหลายจะเป็นนรกขุมใหญ่และนรกขุมเล็กก็ตาม เมื่อประสบกรรมเข้าแล้วมันมีทุกขเวทนาอย่างสาหัสฉะนั้นขอบรนดาท่านพุทธบริษัทและเพื่อนบิูจษ,ษ์สมันเนทั้งหลายจงสังวรระวังไว้ว่าจงอย่าทำอะไรให้เป็นเกิดเหตุผิดวิสัยคือปราศจากความเมตตาปราณีเ <c oughs> อาละต่อจี่นี้ไป,ปขอท่านทั้งหลายได้โปรดทราบว่าเวลามันหมดแล้ว เมื่อเวลาหมดแล้วก็ขอบรรดาท่านหันไหลรับฟังการเจริญพระกรรมฐานต่อได้นี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหรือบรรดาพิสุทธิสมณเนรทุกองค์ได้โปรดตั้งใจเตรียมตัวสมาทานพระกรรมฐานต่อไป